ใช่ แล้วสิ พี่จนไปหน่อยถึงคอยไม่ไหว ปล่อยไปตามกรรมเพราะบุญเราทำร่วมกันแค่นี้ ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกรา จนเดือนเมษาฉันรอเธอมาสี่เดือน ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหน ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น นี่คือเพลงดัง ที่ร้องมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับวันนี้เรามาย้อนรอยนะครับ ห้องบันทึกเสียงประวัติศาสตร์ริมคลองชักพระ เขตตลิ่งชันนะครับกทมห้องของครูฉลองสตูรีนะครับ ห้องบันทึกเสียงห้องนี้เป็นห้องบันทึกเสียงที่ อยู่ริมคลองชักพระ ศิลปินจะ มาบันทึกเสียงมาใช้บริการก็ต้อง อาใช้บริการในช่วงภาคกลางคืนสามทุ่มขึ้นไป เพราะว่าเป็นห้องบันทึกเสียงที่ติดกับริมคลองชักพระ เนื่องด้วยในส่วนภาคกลางวันก็จะมีเรือหางยาววิ่งกันเยอะนะครับ จะเป็นปัญหาต่อระบบการบันทึกเสียงเพราะฉะนั้นศิลปินจะมาใช้ห้องบันทึกเสียงห้องนี้ต้องมา ใช้บริการกันในช่วงช่วงภาคกลางคืนโดยที่จะต้องนั่งเรือนะครับ เข้ามาจาก เขตบางขุนนนท์นะครับบางกอกน้อย ลงเรือแล้วก็ล่อง ตามมาคลองชักพระนะครับมาถึงเขตตลิ่งชันนะถึงเขตตลิ่งชันแล้วก็ด้านหน้าของผมนี่นะครับ ก็จะเป็น ห้องบันทึกเสียงของครูฉลองสตูรีนะครับก็เป็นบ้านติดริม คลองชักพระนะครับเป็นบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องประวัติศาสตร์ของคนของคนวงการเพลงลูกทุ่งที่เรารู้จัก มักคุ้นกันเป็นอย่างดีนะเขาเรียกว่าห้องครูหลองครูหลอง ครูหลอง สตูรีนะครับก็พาท่านผู้ชมคอแฟนเพลงลูกทุ่งเก่าๆนะครับมาเยี่ยมเยียนบรรยากาศห้องบันทึกเสียงเก่าๆเดี๋ยวเราจะมีโอกาสนะครับถ้ามีเวลามีโอกาสเราจะย้อนรอยนะครับตามเส้นทางสายน้ำคลองชักพระ เพื่อที่จะไปรำลึก เยี่ยมชมบรรยากาศเก่าๆห้องบันทึกเสียงที่สร้างเพลง สร้างประวัติศาสตร์ไว้กับวงการเพลงลูกทุ่งอย่างมากมายเหลือเกินนะครับเป็นห้องบันทึกเสียงที่สร้างเพลงดัง ไว้มากที่สุดนะครับตามบันทึกประวัติศาสตร์แล้วศิลปินที่มาบันทึกเสียงห้องนี้มักจะประสบความสำเร็จเกือบทุกทุกคนนะครับห้องบันทึกเสียงของครูฉลองสตุรีริมคลองชักพระ ตลิ่งชันกทมนะครับมีเวลามีโอกาสเราจะพาไปเยี่ยมชมห้องบันทึกเสียงของครูฉลองกันนะครับก็ถือว่าไปย้อนรอยอดีตกันนะปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ใช้บริการก็คงจะเลิกกิจการไปนานแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจว่า ครูฉลองสตุลียังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ก็คงคงจะท่านคงจะเสียชีวิตไปแล้วนะฮะถ้าหากว่านับ รวมอายุณปัจจุบันนะครับ ก็จะอยู่ก็อายุท่านก็คงจะมากพอสมควรนะเดี๋ยวยังไงเรามีเวลามีโอกาสจะย้อนรอยพาไปชม ห้องบันทึกเสียงห้องประวัติศาสตร์ของครูฉลองสตูลีกันวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผ่านทางช่อง YouTube ของเจี๊ยบนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดให้กำลังใจ ทักทายคอมเมนต์กันได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ